นะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับรีบหน่อยนะครับมีแค่คันเดียวนะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นะครับนัทจะพาชมนะครับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถคันด้านหน้านัทเลยนะครับ Suzuki Celerio นะครับรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะครับคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับไมล์แท้ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับจัดแบบออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยซื้อได้ทุกอาชีพนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับที่นี่ ของเรานะครับรถมีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับการันตีนะครับจากบริษัทวันดูคานะครับรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับของรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ ออปชันนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับว่ารถ Suzuki Celerio คันนี้นะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนัทไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชันด้านนอกกันก่อนนะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้ Suzuki นะครับแบบโครเมียมนะครับ รุ่น หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล นะครับยังไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ ถัดมานะครับระบบไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ มาพร้อมฝาครอบล้อนะครับ Suzuki นะครับ สีเงินนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ถัดมานะครับ ด้านกระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีดำนะครับ มือเปิดทั้งสี่ด้านนะครับ ด้านนอกสีดำนะครับ คันนี้สวยมากนะครับ ด้านนอกนะครับ แทบไม่มีรอยเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดีนะครับ มาเลยนะครับ คันนี้มีแค่คันเดียวนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ถัดมานะครับ ด้านท้ายนะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ เป็นสีดำนะครับ โลโก้ Suzuki นะครับ Celerio นะครับ แบบโครเมียมนะครับ ก็จะมีที่ปัดน้ำฝนหลังตรงนี้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับ รถสวยมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ การันตีรถยนต์คันนี้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ ตัวถังเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับ ภายในนะครับ เบาะคันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ภายในใหม่มากนะครับคันนี้กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ เน้นประหยัดน้ำมันนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซีนะครับ ออปชั่นไม่ค่อยเยอะนะครับสำหรับ Suzuki Celerio นะครับ รถเล็กสเปคคนเมืองนะครับ หาอยู่นะครับ มาเลยนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ ราคาพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ กระจกนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย power นะครับ เครื่องเสียงนะครับ วิทยุนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ยู เอส บี มีนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ปรับแบบธรรมดานะครับ ส่วนกระจกมองข้างนะครับ ยังเป็นแบบใช้มือปรับนะครับ รุ่น Suzuki Celerio นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้ ตัวถังเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ มาดูเลขไมล์กันครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ รับประกันนะครับ ถ้าคันนี้นะครับ ไมล์ไม่แท้รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับ ภายในใหม่มากนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านห้องเครื่องกันบ้างนะครับคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรถสวยมากนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีถอดนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซี ซี นะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากนะครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับสามารถนัดดูรถนะครับได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดนะครับหรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับก่อนจากกันไปนะครับนัดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับและติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดขอลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ